สุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย สคาทวรรค เทวตาสังยุตประมวลเรื่องเทวดา เทวดาที่ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าส่วนมากจะไปด้วยเหตุสองประการ คือไปทูลถามปัญหาข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ อีกอย่างหนึ่งตนคิดคำสุภาษิตหรือคติธรรมอะไรได้ก็ไปกล่าวต่อพระพักตร์ทำนองขอความเห็นจากพระพุทธเจ้า ถ้าพระองค์เห็นว่าเหมาะสมแล้วก็จะตรัสรับรอง ถ้าทรงเห็นว่ายังไม่สมบูรณ์ก็จะตรัสที่ถูกต้องให้ฟัง เทวตาสังยุตนี้แบ่งเป็นสูตรสั้นๆรวม30สูตรเป็นคาถาหรือบทกวีทั้งคำถามคำตอบ มีร้อยแก้วปนบ้าง ส่วนมากไพเราะทั้งคำและความ จะขอยกมาเป็นตัวอย่างบางสูตร สำหรับเนื้อหาหลายส่วนในบทความนี้ จะมีทั้งภาษาไทยและบาลีนะครับขออนุญาตอ่านเฉพาะภาษาไทยเท่านั้น เทวดาทูลว่า กาลเวลาล่วงไปราตรีผ่านไป วัยก็ผ่านไปตามลำดับ เมื่อกลัวตาย พึงทำบุญที่จะนำสุขมาให้ พระพุทธเจ้าตรัสตอบเหมือนข้อความข้างต้น และเพิ่มข้อความสุดท้ายคือ พึงละโลกามิตรมุ่งสันติ ในวงเล็บนิพพาน เทวดาทูลว่า ตัดเท่าไรละเท่าไรเจริญเท่าไรข้ามเท่าไรจึงเรียกข้ามน้ำ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ตัดออกห้าละห้าเจริญอีกห้าข้ามห้าเรียกว่าข้ามน้ำ เทวดาทูลว่า อยู่ลำเนาไพรสงบประพฤติพรหมจรรย์ฉันมื้อเดียวทำไมผิวพรรณผ่องใสนัก ตรัสตอบว่า ไม่หวนถึงอดีตไม่คิดพะวงอนาคต มีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ผิวพรรณจึงผ่องใส เทวดาทูลว่าคนมีบุตรเพลิดเพลินเพราะบุตร มีโคเพลินเพราะโค มีสมบัติเพลิดเพลินเพราะสมบัติ ไร้สมบัติหามีความเพลิดเพลินไม่ ตรัสตอบว่า คนมีบุตรเศร้าโศกเพราะบุตรมีโคเศร้าโศกเพราะโค มีสมบัติเศร้าโศกเพราะสมบัติ ไร้สมบัตินั่นแหละไม่เศร้าโศก เทวดาถามว่า กระท่อมท่าน รังท่าน ผู้สืบต่อท่าน พันธะท่าน ไม่มีหรือ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่มี ในความหมายของตถาคต มารดาคือกระท่อม ภริยาคือรัง บุตรคือผู้สืบทอด ตัณหาคือพันธะ สิ่งเหล่านี้เราละได้หมดแล้ว เทวดาชมเชยว่าดีจริง ท่านไม่มีกระท่อม ไม่มีรัง ไม่มีผู้สืบทอด ไม่มีพันธะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า จงเอาเยี่ยงเต่า หดหัวในกระดอง ภิกษุระงับความตรึกตรองกุศล ไม่ทยานอยาก ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ว่าร้ายใคร สงบเย็นจริง เทวดาทูลว่า ยุ่งทั้งภายใน ยุ่งทั้งภายนอก หมู่สัตว์ถูกตัวยุ่งพันนุงนาง ท่านโคตมะ เราขอถาม ใครจะสางเรื่องยุ่งนี้ได้ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า คนมีปัญญามั่นในศีล เจริญสมาธิและปัญญา ฉลาด ขยัน เห็นภัย ย่อมสางเรื่องยุ่งนี้ได้ เทวดาหกตนแต่งสโลกสุภาษิตตนละบท พากันมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ต่างก็กล่าวสโลกของตนแข่งขันกัน ว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสชมเชยสโลกของใครไพเราะกว่า เทวดาตนแรกกล่าวว่า ควรสมาคมสนิทสนมสัตบุรุษ เพราะจะทำให้มีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อม ตนที่สองกล่าวเหมือนกัน แต่ลงท้ายว่า คนคบสัตบุรุษย่อมได้ปัญญา ตนที่สามกล่าวว่า คนคบสัตบุรุษย่อมรุ่งเรืองในหมู่ญาติ ตนที่สี่กล่าวว่า คนคบสัตบุรุษย่อมไปสู่สุคติ ตนที่ห้ากล่าวว่า คนคบสัตบุรุษย่อมไม่เศร้าโศก ตนที่หกกล่าวว่า คนคบสัตบุรุษ ย่อมดำรงตนอยู่สุขสบาย พระพุทธเจ้าทรงรับรองว่าคำกล่าวของเทวดาแต่ละตนเป็นสุภาษิตคือกล่าวชอบแต่ยังไม่สมบูรณ์ พระองค์จึงตรัสแก้ให้ว่า คนคบสัตบุรุษแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง หมายเหตุสัตบุรุษสัตว์ในที่นี้สะกดด้วยสอเสือไม่หันอากาศต่อเต่า เทวดาทูลว่าทำได้แล้วค่อยพูดทำไม่ได้อย่าพูด คนทำไม่ได้ดีแต่พูดคนฉลาดเขาดูออก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ให้ข้าวชื่อว่าให้กำลัง ผู้ให้เสื้อผ้าชื่อว่าให้ผิวพรรณ ผู้ให้ยานชื่อว่าให้ความสุข ยานในที่นี้คือพาหนะนะครับ ผู้ให้ประทีปชื่อว่าให้จักษุ ประทีปคือแสงสว่าง ผู้ให้ที่อาศัยชื่อว่าให้ทุกอย่าง ผู้สอนธรรมะชื่อว่าให้อมตะ ตรัสว่า ทางนั้นตรง ทิศทางนั้นไม่มีภัย รถวิ่งไปไร้เสียงมีธรรมะเป็นล้อ หิริเป็นตัวถัง สติเป็นกันชน สัมมาทิฏฐิเป็นสารถี บุรุษหรือสตรีมีรถชนิดนี้ ย่อมไปสู่จุดหมายคือนิพพาน ตรัสว่า บุตรเป็นพื้นฐานของมนุษย์ ภริยาเป็นยอดสหาย หมู่สัตว์ในแผ่นดินอาศัยฝนเลี้ยงชีพ ธงเป็นเครื่องหมายของรถ ควันเป็นเครื่องหมายของไฟ พระราชาเป็นสง่าแห่งแคว้น ภัสดาเป็นสง่าแห่งสตรี มีชีวิตอยู่ด้วยปัญญาปราดกล่าวว่าประเสริฐสุด รูปร่างของสัตว์ทั้งหลายย่อมเสื่อมไป ชื่อและโคตรหาเสื่อมสิ้นไปไม่ ความโลภเป็นอันตรายต่อความดี วัยสิ้นไปตามวันคืน สตรีเป็นมลทินแห่งพรหมจรรย์ ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สติเป็นเครื่องตื่นในโลก เทวปุตตสังยุตประมวลเรื่องเทวบุตร เข้าใจว่าเทวดาเพศหญิงเป็นเทพธิดาส่วนเทวบุตรคือเทวดาเพศชาย ส่วนนี้มีโครงสร้างคล้ายกับเทวตาสังยุตจะต่างแต่เนื้อหาสาระเท่านั้น แต่ก็มีหลายบทซ้ำกับเทวตาสังยุตหลายบทซ้ำกับคาถาธรรมบท ขอยกตัวอย่างดังนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ฆ่าความโกรธแล้วอยู่เป็นสุข ฆ่าความโกรธแล้วไม่เศร้าโศก ความโกรธมีรากเป็นพิษมียอดหอมหวาน ใครฆ่าได้พระอริยเจ้าสรรเสริญ เพราะฆ่าความโกรธแล้วไม่เศร้าโศก ในโลกนี้มีแสงสว่างอยู่เพียงสี่แสงที่ห้าไม่มี พระอาทิตย์สว่างกลางวันพระจันทร์สว่างกลางคืน ส่วนไฟทั้งกลางวันและกลางคืนก็สว่างไสวได้ พระพุทธเจ้านับเป็นยอดแสงสว่าง ไม่มีแสงสว่างอะไรรุ่งโรจน์ไปกว่านี้ อยู่ในที่คับแคบยากไร้แต่ตั้งใจมุ่งนิพพาน นับว่ามีกมลมารมั่นคง มารในที่นี้สะกดด้วยมอม้าสระอาลอลิงยอยักษ์กรันนะครับ จันทิมาสูตรและสุริยสูตรในเทวปุตตสังยุตมีสูตรแปลกอยู่สองสูตรคือจันทิมาสูตรและสุริยสูตร กล่าวถึงจันทิมาเทวบุตรคือพระจันทร์และสุริยะเทวบุตรคือพระอาทิตย์ ถูกราหูจับได้ ระลึกถึงพระพุทธเจ้ากล่าวขึ้นว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้หลุดพ้นแล้วจากสิ่งทั้งปวง ข้าพระพุทธเจ้าอยู่ในฐานะคับขัน ขอพระองค์จงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าด้วย พระพุทธเจ้าตรัสบอกอสุรินทราหูว่า จันทิมเทวบุตรและสุริยเทวบุตร ได้ถึงเราตถาคตเป็นที่พึ่งแล้วท่านจงปล่อยพวกเขาไปเถิด อสุรินทราหูปล่อยเหยื่อแล้วกระหืดกระหอบไปเฝ้าเวปจิตติจอมอสูร เมื่อถูกถามจึงรายงานให้จอมอสูรทราบว่า กลัวพระพุทธเจ้าจึงรีบปล่อยพระจันทร์และพระอาทิตย์หนีมา มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าพระสูตรนี้แปลกปลอมเข้ามา ดังมีอีกหลายสูตรที่เข้าใจว่าเป็นเช่นนั้น มีเขาว่าถูกสอดแทรกเข้ามาในยุคที่นำเอาพระสูตรไปสวดเป็นปริตป้องกันพยันตรายต่างๆ ซึ่งเป็นยุคหลังพุทธกาลมาดูข้อสังเกตข้างท้าย